คลิปนี้นะครับหมอเอกเองนะครับช่องหมอหมาพารวยเนี่ยก็อยากจะมาพูดให้ทุกคนฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของข้อดี เริ่มต้นด้วยข้อดีก่อนนะครับของการที่มาท่องเที่ยวในประเทศสิงคโปร์นะครับในฐานะนักท่องเที่ยวเนาะต้องบอกก่อนนะครับวันนี้หมอเอกพูดในฐานะที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับไม่ได้พูดในฐานะที่เป็นผู้อาศัยหรือว่าเป็น resident ของที่นี่นะครับเราพูดในฐานะให้เรามาท่องเที่ยว และมุมข้างหลังตรงนี้นะครับ background ที่หมอเอกถ่ายอยู่ตอนนี้หมอเอกถ่ายที่ประเทศสิงคโปร์นะครับอยู่แถวย่านโรเบอร์สันคีนะครับอยู่ย่านโรเบอร์สันคีนะครับทีนี้เนี่ยหมอเอกจะไล่ให้ฟังทีละข้อเลยนะครับว่าข้อดีของการที่ถ้าคุณเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยคุณจะ รู้สึกว่าสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่ดีที่ดึงดูดที่ทำให้คุณเนี่ยได้มาเที่ยวที่ประเทศสิงคโปร์นะครับอย่างแรกเลยนะครับสิงคโปร์เป็นประเทศที่ปลอดภัยปลอดภัยมากๆนะครับคุณสามารถที่จะเดินไปในแต่ละที่ได้เลย แล้วก็คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมากังวลว่ามันจะมีอันตรายกับคุณไหมนะครับเพราะว่าทุกที่เนี่ยนะครับมีกล้องวงจรปิดแล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยนะครับแล้วก็จะมีคุณมีความรู้สึกว่าเวลาคุณเดินบนท้องถนน หรือว่าคุณเดินในที่ที่มันเป็นที่ที่ต่างไปจากที่คุณเคยอยู่หรือว่า ถ้าเป็นประเทศของโมเอกเองก็คือประเทศประเทศไทยเนาะเราอยู่ประเทศไทยนะครับไม่เป็นคนไทยนะครับเนาะก็มีความรู้สึกว่าบางที่เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเดินได้ แต่ว่าที่เนี่ยพอเดินเข้าไปในที่ที่มันเป็นที่เปลี่ยวๆเราจะมีความรู้สึกว่าโอเคมันค่อนข้างปลอดภัยนะครับอย่างแรกเลยคือความปลอดภัยต่อนักท่องเที่ยวค่อนข้างสูงมากๆนะครับเป็นประเทศที่ติดอันดับนะครับว่ามีความปลอดภัยที่สูงมากๆในอันดับโลกเลยนะครับ ข้อที่สองนั้นนะครับก็คืออาหารเนี่ยค่อนข้างสะอาดนะครับอาหารค่อนข้างสะอาดนะครับแล้วก็จะค่อนข้าง hygienic แล้วก็สุขถูกสุขอนามัย นะครับอันนี้คือต้องยกให้เลยนะครับว่าอาหารเขาค่อนข้างสะอาดจริงๆเพราะว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วแล้วเขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญแล้วก็ค่อนข้าง concern เกี่ยวกับเรื่องของพวกสุขภาพอนามัยหรือความปลอดภัยจริงๆอะไรเงี้ยครับข้อที่สามนั้นก็คือการคมนาคมนะครับหรือว่า transportation นะครับ public transportation หรือว่าในเรื่องของโดยเฉพาะนะครับในส่วนของการเดินทางโดยรถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้าที่วิ่งทั่วเมืองเนี่ยมีค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ลิงก์กันค่อนข้างเยอะเลยนะครับและรถไฟฟ้าเนี่ยที่สำคัญคือรถไฟฟ้าราคาถูกมากๆ ส่วนตัวโมเอกไม่เคยนั่งรถบัสนะครับรถบัสหรือว่าเป็นรถที่อยู่ตามรอบเมืองที่วิ่งในเมืองโมเอกไม่เคยนั่งนะแต่ว่าโมเอกเนี่ยเคยนั่งแต่รถทริปนี้ที่มากันนะครับกับครอบครัวเนี่ยก็นั่งเป็นรถไฟฟ้าเป็นหลักโมเอกบอกเลยนะครับว่ารถไฟฟ้าที่นี่นะราคาถูกมากๆนะครับหนึ่งทริปหนึ่งเที่ยวหนึ่งสถานีเนี่ยนะครับใช้ระยะเดินทางเดินทางประมาณ หนึ่งถึงสาม สถานีแล้วแต่สถานีเนาะแต่ว่าจะอยู่ที่ประมาณนะครับไม่ถึงหนึ่งเหรียญนะครับทุกคนไม่ถึงหนึ่งเหรียญ เขาจะคิดเป็นเป็นทริปเป็นเหมาครับเพราะว่าโมเอกเนี่ยบางทีนั่งอยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้า สถานีเนี่ยก็เสียไปแค่สองเหรียญหนึ่งเหรียญเท่าเงินไทยก็ประมาณยี่สิบหกบาทถ้าหารสี่ไปเนาะประมาณสมมติห้าสิบบาทหารสี่ไปก็น่าจะประมาณสิบ น่าจะประมาณสิบกว่าบาทประมาณเนี้ยนะครับก็ไม่ได้แพงมากนะครับไม่ถึงหนึ่งเหรียญสมมติว่า ศูนย์จุดห้า เหรียญนะครับหรือว่า ห้าสิบ เซนต์นะครับเนาะก็จะตีเป็นเงินไทยประมาณสักสิบสาม บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสักหนึ่งสถานีก็ประมาณ สิบ กว่าบาทประมาณเนี้ยนะครับสิบ กว่าบาทอย่างมากก็คือ หนึ่ง เหรียญก็คือ ยี่สิบหก บาทประมาณนี้ ซึ่งค่าเดินทางโดยเฉพาะรถไฟฟ้าที่เป็น เอ็ม อาร์ ที เนี่ยถูกมากๆนะครับผมต้องบอกเลยว่าถูกมากๆนะครับทีนี้ก็เลยอยากจะมาบอกทุกคนว่ามันถูกจริงๆ แล้วก็สามารถที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเเดินทางได้โดยใช้ค่าใช้จ่ายที่แสนถูกนะครับโมเอกหมด ไปมาประมาณ สี่ห้า วันเนี่ยโมเอกหมดค่ารถไฟฟ้าไปน่าจะคนละถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณนะประมาณน่าจะประมาณไม่ถึง สิบห้า เหรียญก็คือคนหนึ่งอ่ะก็คือเสียประมาณไม่ถึง ห้าร้อย บาทประมาณนี้นะครับอันนี้คือโมเอกตีคร่าวๆให้ทุกคนเห็นนะครับเนาะว่าค่ารถไฟฟ้ามันถูกจริงๆนะครับเนาะอันนี้คืออย่างที่เห็นแล้วก็ข้อถัดไปนะครับที่เป็นข้อดีเลยคือที่เนี่ยเขาใช้ภาษาอังกฤษ ทีนี้พอคุณใช้ภาษาอังกฤษพอคุณพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยแล้วภาษาอังกฤษเขาอาจจะไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษสำเนียงฝรั่งจ๋ามากๆนะครับยังเป็นภาษาอังกฤษที่เป็นสำเนียงที่เป็นสำเนียงของอ่าแบบเอเชียทีนี้เราด้วยกันนะครับเราพวกพวกเราเนี่ยก็เป็นคนเอเชียเหมือนกันเป็นเป็น Asian เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะฟังกันไม่ออกฟังก็ไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเมย์ต้องบอกเลยว่านะครับว่าภาษาอังกฤษแบบที่เนี่ยก็คือเป็นภาษาอังกฤษเอเชียเพราะฉะนั้นเราพอเราฟังการสำเนียงก็อาจจะไม่ได้เหมือนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับแต่ว่าก็จะเป็นสำเนียงที่เราค่อนข้างคุ้นหูแล้วก็ใช้สำเนียงที่ไม่ยากเกินไปในการที่ที่ที่เราจะฟังไม่ออกนะครับแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าพอคุณมาแล้วเนี่ยคุณต้องมาใช้แบบ Google Translate หรือเปล่าในการที่จะแปลเป็นภาษาอื่นนะครับที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะ แปลได้อะไรเงี้ยครับประมาณนี้นะครับเนาะทีนี้เนี่ยเมกต้องบอกก่อนนะครับว่าพอเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะดีเพราะทุกอย่างเนี่ยป้ายทุกๆป้ายในประเทศนี้นะครับก็จะเป็นภาษา อังกฤษทั้งหมดทีนี้พอใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าเวลาคุณจะเดินทางไปไหนมาไหนคุณก็สามารถสอบถามเขาได้ใช่ไหมว่าภาษาอังกฤษเนี่ยไปยังไงและใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารได้อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายสำหรับนักท่องเที่ยวในการที่จะเดินทางไปไหนมาไหนนะครับรอบเกาะสิงคโปร์เลยนะครับนี่คือข้อดีที่โมเอกเห็นนะแล้วก็ทุกคนค่อนข้างที่จะอ่ะอีกอีกข้อหนึ่งก็คือทุกคนค่อนข้างที่จะเป็นมิตรนะครับอ่าหมายถึงว่าพอคุณถามอะไรเขาเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะตอบคุณอาจจะมีบางคนแหละที่คุณมีความรู้สึกว่าพอคุยไปแล้วฟังไปแล้วเนี่ยแล้วคุณมีความรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้เป็นมิตรขนาดนั้นหรือว่าเวลาคุณอธิบายไปเนี่ยบางหรือว่าเวลาเขาอธิบายมาขอขอโทษครับเวลาเขาอธิบายมาเนี่ยบางทีมันก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันดูเหมือนเขาไม่ได้ที่จะตั้งใจตอบขนาดนั้นมันก็จริงนะครับมันก็จริงแต่ว่าโมเอกบอกเลยเลยว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคเลยสำหรับการเป็นมิตรนะการ nice การ friendly นะครับของคนที่อยู่ที่นี่นะครับคุณถามเขาได้เลยถ้าคุณอยากจะถามอะไรคุณอยากจะสื่อสารอะไรกับเขาหรือว่าหลงทางหรือว่าคุณอยากรู้ว่าจะทำอะไรอะไรเงี้ยครับอันนี้คุณก็สามารถที่จะ ใช้ได้เหมือนกัน สามารถที่จะสื่อสารเขาได้เลยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่โมเอกอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะตรงนี้เลยก็คือเรื่องของมันมีครั้งหนึ่งครับโมเอกเนี่ย ขาดเงินสดไปประมาณสามเซนต้องบอกก่อนว่า สิงคโปร์เนี่ยเขาก็จะมีเงินเป็น ยู เอส ไม่ใช่ ยู เอส เป็นดอลลาร์สิงคโปร์ใช่ไหมหนึ่งดอลลาร์สิงคโปร์เนี่ยจะเท่ากับ ร้อย เซนทีนี้เนี่ย โมเอกไปทานร้านอาหารร้านหนึ่งแล้วโมเอกเนี่ยเงินขาดที่ไม่มีจ่ายเขาว่าสามเซนแล้วเราอ่ะไม่อยากจะแตกแบงค์ที่มันเป็นแบงค์ใหญ่ใช่ไหมเรามีแบงค์ห้า ห้าดอลลาร์อะไรเงี้ยทีถ้าแตกถ้าแตกเป็นสามเซนอ่ะเราจะได้เงินกลับคืนมาเป็นสี่ สี่เหรียญสี่ดอลลาร์ สิงคโปร์กับเก้าสิบเจ็ดเซนอะไรเงี้ยทีนี้เราไม่อยากได้เงินเก้าสิบเจ็ดเซนนั้นแล้วก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยเออโอเคไหมคุณมีสักสามเซนไหมเพราะว่าเราแบบไม่อยากจะแตกเงินจริงๆอะไรเงี้ยเขาก็ให้นะทุกคนแล้วเขาก็บอกว่าแบบ no problem no worry about that อะไรเงี้ยคือเขาก็บอกว่าไม่ต้องกังวลนะคือได้ไม่มีปัญหาอะไรนี่ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะเล่าให้ฟังว่าอันนี้มันเป็นเรื่องหนึ่งที่พอฟังแล้วหรือว่าเวลาพูดให้ฟังแล้วอะมันก็รู้สึกว่าเออเขาก็ค่อนข้าง nice นะแล้วก็มี hospitality ที่ดีครับมีในส่วนของแบบอัธยาศัยที่ดีมีจิตใจในการที่จะบริการที่ดีนะครับทีนี้อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะที่โมเอกจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่านี่คือข้อดีของการที่มาประเทศสิงคโปร์นะครับในฐานะนะในฐานะนักท่องเที่ยวต้องบอกก่อนว่าในฐานะนักท่องเที่ยวนะเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าคุณมาในฐานะอื่นมันก็อาจจะเป็นคนละ feeling คนละความรู้สึกคนละแบบกันนะครับทีนี้เนี่ยใครนะครับมีคำถามสงสัยนะครับหรือว่าอยากจะมาเที่ยวสิงคโปร์นะครับโมเอกบอกเลยนะครับว่าอันนี้คือปี สองพันยี่สิบห้า นะครับปี สองพันยี่สิบห้า ที่โมเอกอัดคลิปนะนะครับก็เป็นคลิปที่ปัจจุบันณ สองพันยี่สิบห้า นะครับใครสามารถที่จะมาย้อนดูได้อะไรได้ใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งคำถามไว้นะครับใต้คลิปนี้โมเอกจะมาคอมเมนต์อาจจะมาตอบคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ที่ทุกคนเนี่ยมาถามโมเอกนะแล้วก็ยังไงก่อนลากันไปจากคลิปนี้ก็ฝากคลิปนี้ให้ทุกคนกดแชร์นะครับกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะครับไปให้กับทุกๆคนนะครับที่คิดว่ามันเป็นประโยชน์ด้วยนะครับยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนกับคลิปของช่องหมอหมาพารวยกับข้อดีของการที่มาเที่ยวประเทศสิงคโปร์ในฐานะนักท่องเที่ยวปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ บ๊ายบาย